วันที่หก ตุลาสองห้าหกสาม ขณะนี้เวลาตีห้ากว่าๆก็กำลังเดินทาง ไปจังหวัดน่านนะ ไปซ้ำหน่อย ครั้งที่แล้วไปแล้วไม่ได้เที่ยวไปอยู่ชั่วโมงกว่าแล้วก็ตีรถกลับ รอบนี้ ลาพักร้อน ตั้งแต่วันที่ห้า นู้น จนถึงวันที่สิบสามอ่ะ ครึ่งเดือนนะ ก็เลยกะจะไปตะลอนแถวจังหวัดน่าน ใช้ชีวิต slow life สักพักหนึ่ง ขณะนี้ก็เพิ่งออกมาจากบ้านอยู่มอเตอร์เวย์ ความเร็วที่ใช้วันนี้ก็ ประมาณร้อยหนึ่งอะครับ คาดว่าน่าจะไปถึงโน่นก็ใช้ระยะทางจากระยองไปน่านก็ประมาณสิบชั่วโมงอะ คนอื่นเขาวิ่งกันแปดผมวิ่งสิบนะ ไปเรื่อยๆไม่รีบ ตอนนี้ก็ใกล้จุด
มีระบบตรวจจับสัญญาณความเร็วในบริเวณข้างหน้า
ใกล้
ความถี่
ใกล้จุดแวะพักกลางทางแล้ว ตอนเช้าๆยังเงียบอยู่นะ แวะจอดแป๊บ ดูดิลูกผ่านไหนเนี่ย เขาสวยนะ เวียงสาสี่สิบสี่โลน่านหกสิบเจ็ด โอ้ยงดงามงดงาม นี่
เขา
เรื่อยๆไม่รีบ กด กี่โมงแล้วเนี่ยสี่โมง
ห้าโมงแล้วครับ
สี่โมงเริ่มเข้าสู่จังหวัดน่านแล้วนะ นี้เราก็ได้เข้าพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโรงแรมเวียงภูมินทร์ ตอนนี้ก็กำลังออกไปหาอาหารกินหิวข้าว ตอนนี้จะเงียบเหงาหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ปกติก็จะมี กาดตลาดอะนะ ตรงด้านหน้าเนี่ย แต่วันนี้วันธรรมดาก็เลยไม่มี ตอนนี้ก็เลาะริม อ่า ริมวัดมา เพื่อที่จะมาหาข้าวกิน ตรงนี้มีเซเว่น มา นี่ตลาด โอเค เมืองเมืองเบส เดี๋ยวเรามาตรงตลาดตรงนี้ เออ ถึงแล้วหาที่กินตรงเซเว่น ปัญหาตอนนี้คือ
แบตทุกอย่างหมดเกลี้ยง
จำ
password ไม่ได้
จำ password ไม่ได้ password ไอ้ไม้กันสั่น เจ ดี ไอ อะนะ จำไม่ได้ ไป
แบตก็ชาร์จอย่างอื่นก็ไม่เข้า
ก็เลย เลยต้องใช้โหมดถ่ายวิดีโอปกติ แล้วก็ถือเอา โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บดีกว่า เออไป
เอาไงคะ
ดาม สรุปแล้วก็ใช้กล้องถ่ายรูปดีกว่า ชัวร์ เป็นทางขึ้นไปไหว้พระธาตุเขาน้อยนะครับผม สรุป กล้องเกลิ้งก็ แบตหมด ใช้นี่เดินถ่ายไปชั่วคราวก่อน ด้านหน้าเราก็เป็นพระธาตุเขาน้อย นี้ก็ขึ้นมาไหว้พระบนยอดเขา วัดพระธาตุเขาน้อยนะครับผม จุดไฮไลท์ของเมืองน่าน ซึ่งเมื่อเรามองไปข้างล่างเราก็จะเห็นวิวเมืองน่านได้หมดเลยครับ โน้นตรงจุดโน้นสีทองทองเป็นอุโบสถหลังคาอุโบสถของวัดศรีพันต้น ส่วนถ้าเรามองไปทางโน้นก็จะเป็นสนามบินน่านโน่นน่ะ จุดไกลๆนั่นน่ะ ที่เห็นรันเวย์อยู่ครับ ตรงโน้นก็จะเป็นบิ๊กซี วัดศรีพันต้น ตรงนั้นมันจะเป็น สระน้ำแอ่งน้ำ ตอนนี้ก็อยู่ตรงวัดพระธาตุเขาน้อยนะ สาวเหนือสาวลำปางเจ้า ต่อไปก็จะเป็นวัดพระธาตุแช่แห้งใช่ไหม
ใช่ ก็จะเป็นวัดภู
เฮ้ยไปไหว้พระในอุโบสถนิดนึง เข้าไปไหว้พระในอุโบสถแป๊บนึง ไปกราบหลวงพ่อหน่อยก็ดี มาถึงนี่แล้วเดี๋ยวใส่ให้ด้วยแล้วกันยัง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 ไม่ถนัด
ไม่เป็นไร
อืมยังไม่ถนัด ขอร่วมบุญด้วย
ถ้าดอกทางเหนือก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
โอเค อืมโอเคได้ภายในพระอุโบสถนะครับผมไหนทางออกที่สองตรงไหนอะ
วงเวียนทางออกที่สอง
ทางออกที่สองไปทางไหนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
มันไม่บอกมันไม่บอก
อ๋อใกล้ถึงแล้วเลี้ยวขวานี่แหละนี่แหละ
นั่นไง
นี่ว่ะวัดพระธาตุแช่แห้ง
ใช่ แล้วก็อ้อมตรงนี้ไงโอ้ตามพี่เข้าไปตามพี่เข้าไป
ตรงนี้แหละวัดพระธาตุแช่แห้งถึงแล้ว
อีกหกร้อยห้าสิบเมตรเลี้ยวซ้าย
อย่างที่เราหลงมาอืมไปซ้ายว่างค่ะ
ใช่บ้างนะทางขึ้นวัดลานจอดรถอ๋อไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหมถึงแล้วครับวัดพระธาตุแช่แห้ง
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
ขอบคุณค่ะพี่จีเราจะไม่ทะเลาะกับพี่จีแล้วต่อไปนี้
อืม โอ
พี่เอ็น้
สถาปัตยกรรมสวยว่ะชอบชอบชอบศิลปะล้านนาที่จอดรถ
เก่าๆแต่เปลี่ยนด้วยความใหม่
ไปเฮ้ยลูกพี่
พี่จะไปทางไหนล่ะพี่เอ้ย
ไม่ไปใช่ไหมจะได้พี่ก็มาจอดกักอยู่โถ
เขาโทรหากันเขาไม่รู้จะไปทางไหนไงคนแก่อย่าไปว่าเขาแกอย่าบาปเข้าวัดเข้ามาจิตใจสงบ
<laughs> ตอนนี้ถึงลานจอดรถเดี๋ยวเอารถมาจอดก่อนครับ เราก็มาถึงวัดพระธาตุแช่แห้งแล้วนะครับผม จะเสียเวลาถ่ายรูปหน่อยตามจุดต่างๆ กะว่าจะไปสปัน เดินทางสักเที่ยง ไม่รู้จะถึงไหน เพราะว่ามันต้องผ่านบ่อเกลือก่อนผ่าน โอ้หลายอย่าง ไม่น่าจะถึงสปันหรอกวันเนี้ย ไปดูแล้วค่ำไหนนอนนั่น ถ้าได้กางเต็นท์ด้วยยิ่งดี ประหยัดค่าที่พักหน่อย เอาแค่ว่าเรามาถึงอะ โอ้เจดีย์สวยป่ะ มีสีทอง สวยงามมากเลย ตอนนี้ก็มาไหว้พระที่วัดพระธาตุแช่แห้งนะครับผม เจดีย์องค์ใหญ่ สีเหลืองทองอร่าม ไม่แน่ใจว่าบนยอดประดับด้วยทองคำ นี่ทองคำแท้ไหม ใหญ่ เดี๋ยวเราเดินวนพระธาตุแช่แห้งเสร็จแล้วก็จะกลับแล้วครับ เข้าไปในเมืองไปไหว้ ไหว้พระในเมือง วัดภูมินทร์ วัดศรีพันต้น วัด โอ้หลายวัดเลยครับ ยังไม่ได้เข้าเลย วัดช้างล้อม พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ นั่นก็ยังไม่ได้เข้า โอ้เดี๋ยวดูพระอุโบสถก่อน โอ้สวยงาม ตอนนี้ก็มาถึงวัดภูมินทร์นะครับผม <coughs> มาวัดภูมินทร์ ซึ่งวัดภูมินทร์นี่ก็เป็น อุโบสถทรงจตุรมุข ด้านในก็จะมีพระประธาน ทรงจตุรมุขเหมือนกันนะครับ ข้างในก็จะเป็นพระพุทธรูปทรงจตุรมุขครับผม พระพุทธรูปทรงจตุรมุข ศาลหลักเมืองนะครับผม อยู่เลยวัดภูมินทร์มาหน่อยเลย เลยเซเว่นมานิดนึงเป็นศิลปะปูนปั้นลวดลายทางภาคเหนือนะ สวยงามครับผม สวยงาม
ตอนนี้เรายังอยู่ศาลหลักเมือง ยังไม่ได้จะไปไหนเลย อากาศร้อนมากวันนี้ แต่วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเนาะ อากาศร้อนมากค่ะวันนี้ ต้องรอคุณชายก่อนคุณชายถ่ายรูป เราก็จะเดินไปทางโน้นต่อ แต่เขาทำเหมือนเชียงรายเลยเนาะ วัดร่องขุ่นปะ ใช่ไหม เรายังไม่ได้ไปเลยยังไม่เคยไปเลยนะ ใช่ เราก็ยังไม่ได้ไปอยู่นะ กำลังปรับสีปรับแสงอยู่ ก่อนพร้อมคนพร้อม แต่คนก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วเพราะเริ่มอาการปวดขา <laughs> ก็จะเดินประมาณนี้ค่ะ ขยงขยงตามประสาคนแก่สองคน พร้อมไหมครับ?